กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ลุงจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่เกียวอยู่ไหมครับ
ครับว่าไงครับ
อันนี้พี่อรนบอกว่าให้คืนแค่ห้าหมื่นอ่ะ
เอาก็แต่งไปก่อนที่
มาของเราของเรามาทำนี่มา ไอ มีใครยังไม่มาอีกปะ
เทคเทค
กำลังพารถอยู่กำลังไป
ใครมันใช้ลาวีแล้วไม่มาบ้างวะ ไอสัตว์แคบเบด แทนคุณ ไอแทนอยู่ไหนแทน
ครับลุง
แล้วก็ ไอทาดาอยู่ไหนทาดา รีเฟรมมันไม่ได้อยากเข้าใช่ไหม ไปได้ทีเดียว ลองตามน้องไหมว่า
ได้
อยากเข้าหรือเปล่า
ผมนี่ให้
ถ้าไม่ได้อยากเข้าก็ปูพาร์ทเลยนะ สล็อต สล็อตแม่งอยู่นู่นโต๊ะ จอนเอเลสลา เจ็ดเทคฟอร์ดตังกวยโอเคครบ บอสอยู่ไหนอะอ่ะ
ลุงจะคุยไหน
นี่ไงเนี่ยบอสจะคุยไหนอะผมผมตามน้องมาแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
โบสถ์ไปโบสถ์โบสถ์โบสถ์มามาโบสถ์มาโบสถ์
โบสถ์เหรอ
โบสถ์ โบสถ์ต้นกำเนิดไงลุง
เดี๋ยวเกียวตามไปนะลุงขอคุยกับนายกแป๊บหนึ่ง
ได้ได้ ไอ้เหี้ยโบสถ์ไหนวะ
อ้าวคืออะไรลุง
ต้นกำเนิดไง โบสถ์ต้นกำเนิดไงลุง
โบสถ์แล้วมีอยู่โบสถ์เดียว
อ๋อไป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 กูรู้แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
รถซี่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 
ไปไปรถเกี๊ยวไปรถเกี๊ยว ไปเกี๊ยวปลดล็อกให้หน่อย
พี่พี่แก้วไปร้องอะไรพี่แก้ว
วิไอ้แทนแทน
คุณเติมแล้วเหรอ
ไปไป
อุ้ยนั่งสี่ด้วย
มาขึ้นมา
ดีไหมลุง
ไม่อะ
ไอไอเพกมันบอกมันเข้าด้วย
ไอเฟกเข้าแต่มันไม่มานะ
เดี๋ยว โอ้นะ
ไอควาย
เนี่ยมันเข้าบอลแล้วลุง
เฟกรีบตามมาโบสถ์น้อง
ทำไมไม่ได้ยินเสียงลุงโฟกอ่ะ
ฮะ ไม่ได้ยินเสียงกูหรอ
ไอ้ที่เหนือได้ยินเสียงพี่ปะ ที่เหนือ
ได้ยินพี่ได้ยิน
ทำไมพี่ไม่ได้ยินเสียงลุงโฟกอะ
บอกมันรีหูดิ
ได้ยินเสียงลุงไหม
พี่เลียวหูเลียวหู
เองได้ยินเสียงลุง
เลียวหู ได้ยินพี่ได้ยินทุกคนเลย
แรงกว่าเทสลาเองเหรอลุง
ใช่ใช่ใช่แรงกว่าแต่ถ้าเขาปรับเรื่องเลี้ยวมากับเรื่องที่มันไม่ลอยอ่ะ
โอเค
โหโคตรแรงอ่ะ บอกเลยคันนี้แบบดีอ่ะ
เติมดีไหม เติมดีกว่า
เติมเติมแต่แต่คุณแนะนำว่าไม่ต้องเติม
เติมแบบไม่เต็มใช่
เออแบบไม่เต็มอ่ะเก็บเก็บ
ใช่ไหมลุง
Battle Pass ทุกวันเอากูก็นั่งเก็บละกูคิดแล้วว่าเติมก่อนก็ไม่ได้
ได้ได้ เติมแล้ว สวย
ไม่ได้ขนาดนั้น ค่อยๆรับไป อุ้ยมันไม่กินหญ้าด้วยวะ
มีใครยังไม่เซ็ตของเอไหมเนี่ย
เพียบเลยว่ะไอ้เหี้ยคนอยู่ลาวิมึงดูดิ ตัดแทบจะทังแก๊งอ่ะ
มาเดี๋ยว คน คนเก่ามายืนที่สูงเลย
ลุงส่งโลให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวคนใหม่ยืนยืนอยู่ตรงนี้ อ่ะที่จะเข้า อันนี้ไอรอน
ต้องละ
ไอรอนอะคืออะไร
ก็ผม ก็ผมยังไม่เข้าเป็นทางการไง
อ๋อ
ก็ซากุระผมค่อยขอใช้เฉย
อ่ะ
ไอเฟกอีกคนนึงบอส
เอาผมส่งโลผมส่งโลไปแล้วพี่ส่งโลไปให้มันมา
เฟกมึงจะมาไหมเนี่ย อันนี้ขาดธาดาคนเดียวนะบอสที่เป็นคนเก่า
อืมอ่ะมันน่าจะไป
ไอเลสลาแล้วก็มีลาสองคนอ่ะ ไอโจนี่ไอโจนี่ไม่รู้ยังไงแต่ลาไปแล้วช่างมัน
อ่ะลงมากล่าวได้เลยบอกน้องเลยว่าจะยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวผม เสริมให้เดี๋ยวผมเสริมข้างหลัง
โอเคคือจะบอกว่า คนที่มาขอสมัครอ่ะคือจริงๆอ่ะพูดพูดกันตรงๆว่า กู เอาคนที่สนิทกันจริงๆแล้วคนที่ไว้ใจได้ เท่านั้นต้องอยู่ด้วยกันมาก่อนแล้วก็ ไม่ได้แบบ เหมือนที่อื่นที่เขารับกันง่ายๆอะไรเงี้ยที่อะไรอยากใช้ก็มาอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่ คือความเก่งเนี่ยทุกคนมันมีอยู่ในตัวเนอะกูไม่ได้อยากได้คนเก่งที่สุด ของรุ่นแต่กูอยากได้คนที่ ไปด้วยกันสุดๆมากกว่า อืม กูก็เลยมองว่าอ่ะคนที่ขอขอกันมาเนี่ย กูดูละ กูก็เลยบอกบอสว่ามันมีส่งแล้วล่ะ ก็เลยบอกบอสว่าเออไหนๆก็จะเข้าแล้ว กูก็ให้บอสจัดการดีกว่าบอสก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละวันนี้แหละ ที่มึงจะได้เข้า
แล้วไอ้นามสกุลเนี่ยที่ตั้งมาไม่ได้ตั้งแบบว่า มาเล่นๆหรือว่า ตั้งมาขำๆใช้แล้วเปลี่ยนใช้แล้วอะไรคือ คุยกับลุงว่า เออ นั่งหาเนี่ย นานมากกว่าจะได้คำคำเนี้ยออกมามันก็มันนานนะนานจริงๆอันนี้พูดจริงๆเลยไม่ได้พูด เอาที่หรือว่าอะไรจริงนานจริงกว่าจะได้คำที่มันลงตัว อ่ะลุงลองแปลความหมายลาวีให้น้องฟังหน่อยมันแปลว่าอะไร
โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
สาระเลย
กล่าว <laughs> ความหมาย <laughs> ไม่เคยจำได้
โทษครับโทษครับ
ลาวีมันแปลว่าไอ้เหี้ยอะไรวะแชท อ่าอ่ะ กูจะบอกว่า คำว่าลาวีเนี่ยก่อนก่อนหน้านี้ก่อนดีกว่าคือก่อนจะมาเป็นคำว่าลาวีเนี่ย มันผ่านมาหลายคำมากๆมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ กว่าจะมาลงอ่ะคือบอสเนี่ยมาคลิกคำนี้สุดๆเลยมันคือ จริงๆเนี่ยมันมาคำจากอินเดียเนอะมันเป็นคำที่แสลง จริงๆมันคือดวงอาทิตย์ ผู้กล้าหาญแห่งดวงอาทิตย์ ต้องพูดอย่างนี้ เออ มันก็ เหมือนพวกมึงอะที่มีไฟกันอยู่ณตอนนี้รันอยู่ตอนนี้ มันก็ เหมือนเป็นตัวแทนในตัวมึงเนาะ ในความกล้าหาญเลยได้ใช้คำนี้ ลงไปในนามสกุลของมึง ของทุกคนนี่แหละที่จะได้ใช้ อืมเนี่ยแหละความหมายของมัน
คือความความหมายเนี่ยคือมันคือผู้กล้าหาญ การรักษา การรักษาคือตอนแรกกูใช้นามสกุลโปรเทค ซึ่งตอนนั้นมันคิดว่าเออมันคือการปกป้องครอบครัวคนในครอบครัวแล้วการกล้าหาญเนี่ยคือลุงโฟกเนี่ยออกมาจากนามสกุลเก่าซึ่งไม่พูดดีกว่าว่าเป็นนามสกุลอะไร แล้วก็ตรงเนี้ยคือตรงตรงที่ลุงโฟกใช่ไหมลุงตรงนี้ปะ
ใช่
เออตรงเนี้ยคือตรงที่ลุง ได้ล้างเลือดใช่เกิดใหม่ล้างเลือดออกมา ลุงสองคนตอนแรกก็มีกับลุงสองคนนี่แหละคิดกันสองคน ว่าจะเปลี่ยนกัน ก็เลยได้มาออกมาเป็นลาวิแล้วก็ คุยกับลุงว่าไม่ได้อยากจะรับไม่ได้รับไม่ได้จะรับคนเก่งไม่ได้ต้องการคนเก่งต้องการที่คนที่เข้ามาแล้ว อยู่ด้วยกันจริงๆเป็นคนที่สนิทจริงๆเอออยู่แล้วเราแบบ มันสบายใจอ่ะ เออนั่นแหละ ก็เลยคุยกับลุงมาตั้งแต่ตอนนั้น อืมส่วนมากก็จะเป็นคนที่อยู่ในแก๊งคนที่สนิท คนที่คุยกันง่ายอะไรเงี้ย อืม ประมาณนี้ ก็คือในนี้คือเป็นคนที่อยากเข้าถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้เอางี้ขอความเห็นไอ้ขอแบบเพราะทำไมอ่ะทำไมอ่ะอย่างเริ่มที่อยากรีเฟกกันเลยอ่ะทำไม
อยากเข้าครับ ผมอยากเป็นหนึ่งในดวงอาทิตย์ครับ
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ตอบมาแบบคิดบทดี
ผมอยากหาความแบบ หาแบบสิ่งที่ผมต้องเผชิญอะครับ หาความฝันตามล่าหาความฝันครับ ผมอยากเข้า RAVI ครับ
อ่าถือว่าถือว่าอ่ะถือว่าตรงโจทย์ตรงโจทย์ตรงโจทย์อ่ะ
นี่ตอบดีเฉยเลย ไอ้เหี้ย
ต่อไปอ่ะทิศเหนือ ทิศเหนือ
อะไรนะครับพี่
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรถึงถึงมาอ่ะ อยู่อยู่ไหมอยู่ไหมครับ
อยู่ครับพี่
อ่ะเพราะอะไรเราถึงอยากเข้าอ่ะเพราะอะไร
ตอบจากใจมึงเลยทำไมมึงถึงอยากเข้า ตอบแบบธรรมดาก็ได้น้องไม่ต้องประดิษฐ์คำตอบมาเลยแบบเอออยากเข้าเพราะอะไร
เออพูดมาเลยว่ามาเลยเอาบอกมาจากปากเราจากใจเราเลย
อ่ะไอ้เหี้ยนี่ อ่ะบทแม่งจะเงียบมันก็เงียบ เออ
คนอื่นก่อนไหมล่ะลำลุงเผื่อน้องมันเออ
อ่ะนายมาก่อนอ่ะนายมา
นายก่อนก็ได้ครับ
อ่ะนายมาเลย
น้องยังเด็กอยู่อ่ะเอานายก่อน
ถ้าของผมก็รู้สึกว่า ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้มาเป็นส่วนหนึ่งตรงนี้แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่มันลึกลงไปกว่านี้ด้วยครับก็เลยอยากเข้า RAVI ด้วยครับ
อ่ะอู้ตอบดีตอบดีอ่ะฟอสใช่ไหม
เทคครับเทค
อ่ะเทคเทคอ่ะ
อย่างแรกเลยนะครับคือพอตอนแรกลุงชวนครับแล้วก็อย่างที่สองแล้วแบบผมเริ่มอยู่แก๊งไปผมผมแบบเริ่มแบบสนิทครับผมก็เลยแบบ อยากลองเปลี่ยนบ้างครับ อยากลองมาอยู่กับลุงอยากลองสนิทให้มากกว่านี้ครับ อยากลองแบบสนิทกับบอสกับลุงมากกว่านี้ครับ
ครับ
อืม
อ่ะ ต่อไปฟอสไป
ผมก็ลุงชวนครับ แล้วก็ชอบในตัวลุงด้วย แล้วก็บอสด้วยครับ เลยอยากเป็นครอบครัวเดียวกับพวกลุงกับบอสครับ
อ่ะโอเคโอเคครับโอเคครับ อ่ะรอน
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ซากุระที่ได้รับหน้าที่ไปก็ นั่นนั่นแหละครับ จะอธิบายยังไงดี เหมือนแบบว่าบอสกับลุงก็ให้ความไว้วางใจที่ให้ไปทำ ก็เลยอยากแบบใช้ แบบเป็นส่วนหนึ่ง ของลุงกับบอส
ครับโอเคอ่ะพี่เกียว
ครับ
คนนี้ ตกใจมากอ่ะพี่เกียว
อืมเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์จริง
ไม่คือพี่อะพี่จะบอกว่าพี่อะอยากเข้ามาก็พักหนึ่งแล้วแบบตั้งแต่ที่แบบเราแบบเหมือนเริ่มสนิทกันมากขึ้นใช่ไหมแต่ว่ามันไม่รู้ว่าแบบจะคุยยังไงมันยังไม่มีโอกาสได้คุยด้วยเออแล้วพอแบบเหมือนพอพี่เป็นผู้หญิงด้วยไงมันก็แบบ กลัวมันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
อันนี้เซอร์ไพรส์จริง
แต่พอวันเนี้ยเหมือน ลุงพูดอะไรเงี้ยก็เลยเออแบบลองแหย่เล่นๆแล้วลุงก็คือชวนจริงก็เลยเหมือนได้มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คือพี่อะแบบพี่รู้สึกว่าพี่อะอยากสนิทกับแบบทุกคนมากกว่านี้คือหลังจากที่เราแบบไปเจอไปอะไรกันเงี้ยตอนแรกอะคือก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ไม่กล้าเปิดใจอะคือไม่เคยใช้นามสกุลใครเลยเป็นคนแบบว่า ถ้าไม่รู้จักอะไรเงี้ยเข้าหาคนไม่เก่งเออ แบบ พอได้มาสนิทอะไรเงี้ยก็อยากรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้ไง ใช่
อืม
เซอร์ไพรส์มาก
เออเซอร์ไพรส์อันนี้พูดตรงๆผมตกใจเลย
นะครับ จริงเซอร์ไพรส์จริง อ่ะ ต่อไปทิศเหนืออ่ะเราว่าไง ตรงๆเลยพูดมาเลย ลุงชวนอะไรเงี้ยพูดมาได้
ครับพี่เออ แบบแบบอยู่กับลุงอยู่กับบอสเนี่ยครับมันแบบ แบบดูแบบครอบครัวดีครับแบบมีความสุขอบอุ่นครับพี่ แล้วก็ อยากอยู่ครอบครัวด้วย
โอเค
อืม อ่าดี
ก็ขอบคุณทุกคนที่ อยากเข้าขอบคุณทุกคนที่อยากอยากสนิทแล้วก็ขอบคุณที่ เออที่มาตรงนี้นะครับ ลุงว่าไง
ก็นั่นแหละก็ ผมก็ยินดีอยู่แล้วถ้าถ้าทุกคนที่ที่ที่มาเนี่ยไม่ได้มีติดเลย ยินดีเลยผมผมมองแต่ละคนคือคือก่อนที่ที่ทุกคนจะได้เข้าอ่ะกูสแกนหมดแล้ว กูดูกูดูทุกคนแล้วว่าแบบคนใหม่ที่เข้าเนี่ยมันพอจะไปวัดไปวาไหม สรุปสุดท้ายแล้วอ่ะต่อให้มึงได้มาอยู่เป็นลาวีแล้วอ่ะ มึงก็ต้องยังพิสูจน์ตัวมึงเองอยู่นะว่ามึงเหมาะสมแล้วกับการได้อยู่ต่อหรือว่ามึงเหมาะสมแล้วกับการได้ใช้ลาวิ มันมีทั้งดีและไม่ดีแหละแต่กูอยาก คิดแค่ว่า อยากเดิมพันกับพวกมึงอะในการใช้แล้วอะ มึงจะไปในทิศทางที่มันดีจริง
ว่าไงโจ
ๆเนอะ
โจ
แล้ว
ว่าไงว่าไง
เออว่ากัน
เออว่าไง อยู่ อยู่โบสถ์เขาอยู่โบสถ์ เอ่อเกี่ยวข้าวครับมีอะไรเหรอ
เกี่ยวข้าว
มีมีอะไรโจ อ่าเอาจะมามามาดิมามามา ว่าไง ว่าไง
ไอ้เหี้ยต้องตัดเป็นสองช่วงว่ะ
อ่ะทำไมอ่ะมีอะไรเรามีอะไร โบสถ์ โบสถ์ไอ ใช่ครับใช่มีอะไรวะ อ่ะมาดิมาดิมาดิเอาจะมา เอาเอาถึงไวยังอ่ะ มันรู้เลย อ่ะ เดี๋ยวนะมันจะมันมาทำอะไร อ่ะก็คือตอนเนี้ยตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยเป็นลาวีแล้วเดี๋ยวรอไปเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็เดี๋ยว อืมนั่นแหละพิธีมันไม่มีอะไรเยอะแค่เออมาแนะนำตัวมาเจอหน้าทุกคนตังกวยเนี่ย แรกๆเลยตังกวยเนี่ยชวนมาแรกๆตอบตกลงเลย
อืม ใช่ ใช่ใช่แรกสุด
แรกเออแทบแทบจะแรกเลยวะ
แรก ตอนนี้น่าจะเป็นคนเดียวในรุ่นเลยมั้งคือเนี่ยรุ่นแรก
ใช่
เออ
ตังกวยแล้วก็ต่อมาจะเป็นแทนคุณปะแทนคุณก่อนสล็อตใช่ไหม
ใช่
อ่าแทนคุณก่อนสล็อต
ไล่ไล่กันเป็นรุ่นสอง
รุ่นแทนคุณกับสล็อตเนี่ยจะสูสีกันแล้วก็ใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นเปลี่ยนอะไรทุกทุกอย่างหมด เนี่ยสามคนนี้สี่เนี่ยห้าคนเนี่ย คือรุ่นแรก
จริงๆมันมีอีกแต่ลาลากันไม่ได้มา
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงโจว่าไงครับโจ โจ
อยู่ไหนเนี่ยโจ ไอโจ ว่า บอสถามว่าไง
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
มีอะไรครับมีอะไร
ได้ยินไหมครับ
ได้ได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยิน มึงต้องรีหูมึงไม่ได้ยิน
ไม่มีใครอ้าวแป๊บนึงนะครับ
มึงต้องรีหู
ตอนแรกคุยโทรศัพท์มันก็ได้ยินนะตอนแรกอะ เอากูกลายเป็นคนไม่พูดไม่ได้ยินกันหมดนี่เลยเหรอทีนี้
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินมึง
ได้ยินครับ
อ๋อผมได้ยินแล้วครับ
อ่ะต้องรีหู
อ่าว่าไง
เออว่าไง
มีอะไรครับ
คือผมอยากจะมาสมัครเข้าราวีครับ มันยังทันอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอหลังไอ้ดอกแล้วกันเองต้องผ่านความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ย ก่อน
ใช่
ได้ครับ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาคือลาวีหมดแล้วเนี่ยเขาผ่านการคัดกรองมาแล้ว ไม่ได้คัดกรองด้วยด้วยแรงแต่คัดกรองด้วยด้วยด้วยลุงเนี่ย ที่ลุงมองด้วยสายตาเนี่ยลุงรู้ทุกทุกคนละ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอรอหลัง airdrop แล้วกันโอเคไหม
ได้ครับผม
อ่ะก็เนี่ยก็
ก็
warp ไปหมดนี่เลยก็ warp แล้วก็
ก็อยากบอกตรงนี้ก่อนว่าเดี๋ยวผมก็เลยอยาก คุยกับบอสคร่าวๆเรื่อง หน่วยด้วยนะ เดี๋ยวว่ากันแล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวรอออกจาก airdrop กัน
โอเคนั่นแหละยินดีต้อนรับทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
เปลี่ยนได้เลย
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปลี่ยนได้เลยนะใครยังไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนได้เลย ไปเข้า airdrop เอ้ยไอ
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ